เอา ไม่เหมือนนะนี่มึงว่าไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนเหมือนตรงไหนอะ ดูดิ นี่
ไม่เหมือนเลยว่ะ
ไม่เหมือนเหมือนตรงไหนอะพี่
ไม่เหมือนปกติอะ
ไอ้ไม่เหมือนปกติอะใช่
ไม่เหมือนว่าจะได้อยู่ข้างนอกแล้ว
แล้วมืออีกข้างอะจะคนยังไงวะ
เออก็
คนมือเดียวเหรอ
ผมเอาอีกข้างหนึ่งแบบ
เฮ้ยมึงเคยบวชจริงป่ะเนี่ย
อ่าอันนี้ผมผมแบบให้ไม่เหมือน
เออโอเค
อ่า อันตราย
ไม่เหมือนเหี้ยแล้ว
ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนสักนิด
บอกแล้วว่าอันตราย
นี่นะครับเรากำลังจะจุดไฟกันอยู่ ก่อจริงๆไฟจริงๆตอนแรกว่าจะเอาไดไอซ์
แต่เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ไม่
อ่าผม
ไม่มีรีโมท
<laughs> ไม่รีโมท
เอ้ไม่ไม่ผมไม่เอาเหมือนผมบอกเอาไม่เหมือน
รีโมทหาย
ติดแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อากาศข้างนอกกับอากาศในเตาไหนร้อนกว่ากันครับ
นะครับน่าจะเป็นน่าจะเป็นอากาศข้างนอกแล้วครับผม
ซ้อมไปพี่ซ้อมตกนรก
ไปด้วยกันไม่ช้าหรอกพักนึง
หมายถึงเข้าห้องเดียวกันวะเนี่ยพี่ ไปห้องเดียวกันวะเนี่ย
ดับแล้วเหรอ ใช่เดี๋ยวไปบีบปลดข้างใน
เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ ผมเป็นผู้ช่วยเฉย
กวนกวนอยู่ที่ตัดพา background เป็นนรกอ่ะ
เขาเรียกอะไรผู้สนับสนุนรับโทษสองในสามตามกฎหมาย
สองในสามนะ
สองในสามสองในสาม
อันนี้นะเต็มเต็มเลย
ได้เรามีผู้รู้อยู่
ลายไม่ไรแต่ไม่ได้ ตัดเสียงออกหมดอ่ะมันอยู่
ตอนนี้สิบเอ็ดโมง สี่สิบแปดนาทีครับ
ยกมือสูงขึ้นอีกนิดนึงครับพี่
สามสิบสององศาในนาฬิกา
ต่ำอีกนิด นิดอ่าประมาณนั้นครับพี่ประมาณนั้น
แต่กูว่าน่าจะสี่สิบองศาในชีวิตจริง
อ่ะมา
เฮียร้อนชิบหาย
นี่ครับ นี้เลยพี่อย่างนี้เลยพี่ เอานะ ครับผม
พร้อมนะครับ
ครับเออเดี๋ยวอันนี้ต้องทิ้งไปก่อนใช่ไหม
ทิ้งเลย
พร้อมครับ
สามสอง action สวยครับขออีก take หนึ่ง
ขอขออีกเทคหนึ่งสูงอีกนิดนึงพี่ขึ้นอีกนิดนึง โอเคนั่นแหละ
ขออีก take หนึ่งพี่อารมณ์ประมาณแบบจึ๊บให้มันออกตรงตรงตรงเนี้ย
อ่าบอมันเปียกน้ำติดมือ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
โอเคโอเคพี่
ไอ้ take หนึ่ง take หนึ่งพี่
เอานะ
สวยสวยสวย นั่นแหละนั่นแหละสวย
เอานะ
ครับพร้อม สามสอง action แสดงพร้อมแล้ว action ป๊าด
แดดมาพอดีไทยรอบ
เนี่ย ปวดแขนเดี๋ยวก่อน มุมนี้มัน advance ไปหน่อย นี่ตรงนี้แหละที่เราจะเซตฉากกัน
ไม่มีใครทักเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เขา
เป็นไร
เออทักหน่อยของเข้าเลยเอาใหม่อะไร
อ่ะ เอามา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  เป็นไรครับเป็นไรครับ อันนี้เป็นไร
เฮียใครโทรมาวะเนี่ย
โอ้
โหล
เอ้ยสิบบาท แหมแล้วแดดลงตรงนี้ด้วยนะสว แจ๊ดเชียว ดูเซตฉากนะครับกาแฟรสพระธรรม นี่ก็บ้านแม่นาค ดูสายสิญจน์ สมจริงปะ นี่ production พันล้านชัด
พันล้านดิเฮียเต็มร้านเลยเนี่ยพัน
ๆก็พันล้านไง อันนี้มุมนี้ไม่เห็นนะครับเรามากองไว้ตรงนี้ย้ายจากฝั่งโน้นมานี่ตอนนี้เป็นโต๊ะบูชาไปแล้ว ฝนตกนะครับผมเซตฉากได้แป๊บเดียวฝนแม่งตกละ
เพิ่มความขลัง
นี่ มันเล่นล้อเลียนไม่ได้นะฝนตกเลยนะ มันขังมันขัง
โอ้ไม่หยุดเลยเฮียไปแล้ว
มาเลยนะเอาแบบ วันนี้ซีเรียสแล้วไม่ไม่ไม่อะไรใช่ปะ
หน้ามาแล้วอ่ะ อาจารย์
มองมองเอาจริงซีเรียสมันก็ฮาไปอีกแล้วไปฮาแล้ว
เบาแล้วเบานะ
เบาเลย สามสี่ action
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยด้วยอาจารย์โอ้โหหนักเลยเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆจา
ไอ้ต้นว่า ว่าไม่รอดแล้วมึงเจออาจารย์นี่ไอ้เรื่องไปดีกว่า เห็นไหมครับไม่ติดตลก
เออเห็นมีข้าวแสดงแล้วมีความสุขกูก็แบบอยากให้เล่นบ่อยๆ
แล้วแล้วอย่างนี้เลยนะแล้วอย่างนี้
ใจเย็น
ก็ได้
แป้งเด็กแคร์อะไรเงี้ย
ไม่เป็นจริงด้วยนะเนี่ยเชี่ยถูกคนที่ไหน
คอนซีลเลอร์มัน
แล้วก็ผสมกับสีม่วง ลืมตา เออแล้วแบบมองไปข้างบน นั่นน่ะ
ร่างทรงร่างทรง
ร่างทรง
เชี่ยเอางั้นเลย
เฮ้ยได้ว่ะ
จริงเหรอ
เออ แล้วอย่างงี้ปากเราทำไงพี่
ค่ะเดี๋ยวใช้คอนซีลเลอร์ทา มันต้องรองพื้นไง รองพื้นเหมือนกับเวลาเราแบบลง canvas สีขาวก่อนมันจะได้ทาสีลงติดง่ายไง
อ๋อ
ลอนสัน
เอามาแม่
ฮะไม่ไม่เคยดูเฟสเฟ่อะ
อะไรนะ ไอ้นี่คืออะไร
ฮะ
ฉีดใส่ละจุด
เผาใครประเด็นคือเผาใครก่อนเผาใครก่อน
ขอใครสักคนหนึ่ง
ใครก่อน ใคร
เฮ้ยเอาไปหาหน่อยไฟลุกแล้วเว้ย
กูเสียวจะเป็นกูจริงๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออ
อาจารย์ต้องโชว์แล้วไฟนิ้วอ่ะ
กางเกงตัวนี้ยังใช้ไหม
ใช้
อ๋อใช่
ซื้อมามีตัวเดียว อ่านี่คือ อาจารย์คมโชว์ของนะครับ
ต้องลืมตาไหมครับ
อุ้ยเหี้ยร้อน
เอ้ยการแสดงการแสดง
ได้เหี้ยเลย
เฮ้ยเหมือนแดคูล่าเลยอ่ะ
จริงเหรอ เฮ้ยอยากเห็นว่ะ
เดี๋ยวรอคอนซีลเลอร์พี่
มึงดูร่างทรงอ่ะเหมือนเลยร่างทรงอ่ะเดี๋ยวรอก่อน
มิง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 ในร่างทรง
เอ้ยมิงไงมิงอ่ะ
เหมือนเราช้ำคอใช่ไหม
อ๋อเหมือน
จะเอาเป็นช้ำคออย่างนี้เหรอหรือว่าไงถ้าเป็นเส้นเลือดไม่ได้มันต้องเป็นพวกแบบ ต้องเป็นปากกา paint อะ
พี่แล้วมึงทำหน้าทำตา
ทำหน้าเหมือนโดนของเข้า
สามสองหนึ่ง action
อาจารย์อาจารย์ โอ้เพื่อนผมไม่ได้เพื่อนผมไม่ไหวแล้วอาจารย์
เออนั่นแหละอารมณ์เหมือนผีเข้าบิวอารมณ์ เหมือนแบบพยายามจะลุกขึ้นมา อือนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ อืมอีอี อืมไอสัตว์เอ้ยน้ำลายที่อะไรวะเนี่ยหรือ
เต็มแขนกูเลยไอ้เหี้ย
ครับ
ไอ้สัตว์เอ้ย
กล้องพร้อมนักแสดงพร้อมสามสองหนึ่ง action
อาจารย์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 ครับอาจารย์ช่วยเพื่อนผมด้วยอาจารย์
cut
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยเพื่อนผมด้วยอาจารย์ อาจารย์ช่วยผมด้วยครับ
cut
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยเพื่อนผมด้วยครับอาจารย์ อาจารย์อาจารย์ช่วยผม
cut
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ช่วยเพื่อนผมด้วยอาจารย์อาจารย์
cut
อาจารย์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 ช่วยเพื่อนผมด้วยครับอาจารย์ อาจารย์เพื่อนผมแย่แล้วอาจารย์ มันไม่พูดไม่จาข้าวปลาไม่กิน ผมว่าไม่น่าจะติดอาจารย์
ติดผีเหรอ
ครับ
ไอ้เหี้ยเอา cut แป๊บนึง อย่าอย่าเพิ่งย้ายตำแหน่งอย่าเพิ่งย้ายตำแหน่ง
เล่นเองแล้ว
เล่นไปแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นเองเลย เอา
สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาพบกับซันแป๊บเดียว
ใช่ครับ
มึงเริ่มนั่นบทกูนี่นี่เออมึงเป็นพิธีกรไอ้สัตว์ปล่อยกูเป็นพิธีกรเฉย
ปล่อย ปล่อยเขาเล่นไป ปล่อยเขาเล่นไปปล่อยเขาเล่นไป
กูเป็นแขกรับเชิญนะเว้ย
เออให้แขกรับเชิญเป็นพิธีกรไปเลยไงวันนี้วันที่สามแล้วครับในการถ่ายทำ
วันแรกนี้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีเสียอย่างเดียวแค่แดดร้อน
ใช่
วันที่สองราบรื่นเหมือนกัน ติดแค่นิดเดียว
ติดเรื่องอะไรพี่
แดดเยอะ
แดดเยอะคือไอตอนถ่ายฉากอาจารย์คมเนี่ยมันไม่มีแดดเอ้ยมันเป็นแบบอย่างเงี้ยไม่มีไม่มีแสง
อ่า
แต่พอตัดมาอีกช็อตหนึ่งแสงจากต้นไม้ทะลุออกมาเป็นแบบช่องๆเป็นแดดเลย
อ่าวันนี้มาพระลงโทษหนักเลย
เออ
มาปุ๊บ ตอนแรก แม่งเอ้ย นักแสดงเราจะพร้อมหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเพราะว่านักแสดงเราติดคั่วกาแฟอยู่ อ่าต้องไปช่วยนักนักแสดงคั่วกาแฟเสร็จเสร็จแล้วปุ๊บตามนักแสดงกลับมาโอเคคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นไปด้วยดี แต่
เกิดอะไรขึ้นพี่
นั่นสิเกิดอะไรขึ้น
เสียง
อ๋อเสียงพระสวด
เสียงรถเนี่ย
เสียงรถ
ในกล้องนี้ก็ได้ยินเสียงนะวิววิววิวรถไม่พอนะเครื่องบินอีก
อ่า มีเครื่อง
ว้า วไอ้เหี้ยทางนี้หมดเลย
อ่า
แสงก็มีปัญหาต้องรอสองชั่วโมงอ่ะกว่าแสงจะหมด
อ่า
เสียงมีปัญหาอีก
ใช่
เสียงรถไม่พอข้างหลังทะเลาะเหี้ยกันงงง
เอา จะตีกันแล้วไม่รู้จะตีกันหรือจะมาวิ่งมาตีเราก็ไม่รู้นะ
สามอะไรอีกอะ ปวดขี้อีกนะแสดงปวดขี้ด้วย
ปวดนักแสดงปวดขี้สี่กล้องร้อนอีก
กองฮีทอีก
ไอ้เหี้ยพอทุกอย่างพร้อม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 เสร็จปุ๊บแม่งฝนจะตก
ฝนจะตกแสงหมด
ทำเป็นทำกรรมทำบาปทำชั่วกันไปเยอะ
ใช่ คือตอนนี้คือไม่รู้ว่า
นะ
footage จะออกมาเป็นยังไงนะพี่
ครับผม
คือลุ้นอย่างเดียวละ
ก็อย่าลืมไปสนับสนุนพวกเราที่นี่นะครับกาแฟรสพระธรรม
ใช่แล้ว
รีบขายของก่อน โอเคมาต่อครับมาต่อ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคลิปนี้ออกแล้วเนี่ยกาแฟยังขายอยู่ไหม
น่าจะเจ๊งดูดูทรงแล้วล่าสุดที่ต้องไปคั่วอีกที่หนึ่งเพราะว่า ไปคั่วเครื่องนี้แม่งเครื่องคั่วพังละเครื่องคั่วที่คั่วอยู่ปัจจุบันพังแล้วต้องไปยืมเครื่องคั่ว ของคนอื่นที่รู้จักกัน
อันนี้คือสาเหตุที่ทำให้ส่งส่งกาแฟช้าด้วยป่ะ
ใช่
เออ
ส่งกาแฟช้าอ่าไอ้ที่ให้พระทำนี่อันนั้นข้ออ้าง <laughs> จริงๆเครื่องพังเครื่องพัง
และไอไอกาแฟเนี่ยก่อนหน้ากาแฟเนี่ยมีใครรู้จักอันนี้ไหมเนี่ยหมาล่าแมวคาบพริก นี่ ประวัติมันคือยังไงเนี่ยพี่ทุกวันนี้ยังมีขายอยู่ไหม
ตอนนี้คือเป็นเขาเรียกว่าของ limited ละหายากหายากมากตามมา
limited ละเพราะว่าผลิตน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่เจ๊งสัตว์เลย อ่าแต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยที่ทำหมาล่าออกมา อ่าเมื่อประมาณประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ในประเทศไทยยังไม่มีใครรู้จักนะครับหมาล่าคืออะไรนึกว่าเป็นแบบหมาตามออกล่าหรือเปล่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่มุกอ่า
จริง
อ่าเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง แต่เพราะว่ามาไวไปหน่อยนิดนึงไอสัตว์คนไม่รู้กินยังไงวะ
ก็เลยขายไม่ได้เลย
ขายไม่ได้เจ๊งไปแล้วแต่ว่ารอบที่แล้วนี่เราแถม
อ๋อนี่ไงที่มันดังๆที่มันดังๆอยู่ช่วงนึง
ดังๆครับดังๆ ใช่ครับ
กระปอมกระปอม
อ่า
มอมมอมอ๋อ
มอมมอมมอมน้องมอมน้องมอมนี่เป็นตุ๊กตาเซรามิกเราใส่ผงมาล่าเข้าไปตรงตรงนี้ปุ๊บแล้วก็โรย ปุ๊บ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 ทุกวันนี้เจ๊งแม่งโดนเด็กเอามาทาสีเล่นละ
เนี่ยพอเขาดูคลิปนี้แล้วเขาอยากลองขึ้นมาทำไง
ไปหาเอาเอง
ไปหาให้ไปหาเอง
หาเอาเองใช่
มันยังมีคนเก็บไว้อยู่เหรอพี่
ไม่น่าจะมีแล้วน่าจะทิ้งขยะหมดแล้ว
ถ้าสมมุติว่าถ้าเขาถ้ามีคนบอกเฮ้ยเนี่ยผมยังเก็บไว้อยู่เลยอ่ะ ถ้าถ้ามีคนที่เขายังเก็บไว้อยู่ทำไงมีอะไรให้ให้รางวัลกันไหม
โอ้ เรียกว่า ต้องเก็บไว้ครับต้องเก็บไว้เรียกว่าของยิ่งผ่านไปมูลค่ายิ่งเพิ่มขึ้นมา
อ่า
เหมือนพระเครื่องเหมือนของเก่าทุกอย่างอันนี้ก็ของเก่าเหมือนกันหมาล่าในซองนี่ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วเก่าแล้วตอนนี้ก็เรียกว่าหมักได้ที่แล้วกินอีกทีนี่แบบเรียกว่าเหมือนเหล้าอ่ะยิ่งหมักนานยิ่งอร่อย
น่าจะขึ้นแล้วพี่
ใช่ก็ราคาขึ้น
ลาเฉยๆพี่
เอาลา
นี่นี่ฉากฉากโดนไม้เรียวตีนี่
นี่นี่ ไม้เรียวตีอันนี้ makeup อันนี้ makeup
makeup อันนี้อันนี้ makeup นะสามอันเนี้ย
อ่า อ่าอ่าอันนี้
อันเมื่อวานเนี่ยไอ้เหี้ย นี่ยังอยู่ป่ะไม่อยู่แล้ว
ไม่มี ไม่อยู่
ไหนไหนเออ
ไม่มี
มีแต่สิวเมื่อวานตีจริงเลยสัตว์นั่งอยู่มะ อาจารย์คมไง
อ่า
มาเดี๋ยวกูลองตีดิไอเราก็คิดว่าตีเล่นๆเหี้ยตีปั้ว
เฮ้ยยังไงแบบนี้ต้องลอง
ไม่เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะ เขาไม่รู้เขาไม่รู้ไงคน้ดูเขาอยากอยากรู้ไหมครับอยากรู้ไหม
เจ็บแล้ว โอ เขาจินตนาการได้
อยากรู้ครับ
อ่าอยากรู้นะครับ
เขาจินตนาการได้
ไม่ได้บางคนเขาไม่มีจินตนาการพี่ก็ไม่มีจินตนาการ
เขาจินตนาการได้
เมื่อวานนี้ตียังไงนะตีแบบ แบบนี้ไม่ใช่นะ
ใช่เลย
แบบนี้ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยแบบนี้ ใช่ไหมใช่ไหมแบบนี้เลยไหม
โอ้
แสดงเปล่าอันนี้แสดงวะเนี่ย
อันนี้แสดงแสดง
แสดงเนี่ยดูก็รู้ว่าแสดง
แน่ แสดงใช่แสดงแสดงอยากรู้ว่า feeling จริงเป็นยังไงดูอีกรอบดูอีกรอบแต่เมื่อกี้การแสดงเมื่อกี้การแสดง
พอแล้ว พอแล้วเจ็บ
นะใช่ไหมลืมอัดหรือเปล่าเมื่อกี้ลืมอัด
ลืมอ่านลืมอ่านขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
ลืมอัดอ๋ออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่ง แบบนี้ไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่รีบแสดงยังไม่ตี
ที่เก่าเลย ที่เก่าเมื่อกี้เลยเป๊ะเลย
อ่ะ
เป๊ะเลยกับเมื่อกี้เลย
เออเป๊ะเลยนะโอ้โหเรียกว่าคำนวณองศาไปแล้วทุกอย่าง
อันนี้ไม่ใช่เป็นเป้นะพี่
เออ
แล้วกูก็ต้องไงกูต้องทำเป็นเซอร์เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนตีเอ้ยเมื่อกี้เหรอ
เออ
ที่อะไรวะเนี่ย
เออ ใช่ ยังยังอ่า
ยัง
ยัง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 อ๋อยังยัง
ยัง ยังไม่เลิกอีกพอแล้วเจ็บ โอ้ เชี่ยพอได้พอดีกว่าพอดีกว่าจบดีกว่า
ครับก่อนก่อนจากกันไปอย่าลืมครับผมสนับสนุน รายการดีๆแบบนี้ถ้าอยากให้มีต่อไปก็ อย่าลืมซื้อนะครับกาแฟรสพระธรรมสั่งซื้อได้ที่ Shopee ลุงจันนะครับ search คำว่าลุงจันเดี๋ยวก็เจอครับถ้าไม่เจอก็แสดงว่าหายโดนแบนขอบคุณครับ
วิ
อ๋ออะไรอะไรอะไร
เอาแล้ว
อะไรอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายบานไปหน้าเฮีย
ล่วงแล้วล่วงแล้ว ล่วงแล้ว
เนี่ย
เหี้ยน่ากลัวสัตว์บอกเลยตอนนี้
อะไรร่วงลงมา
ไปทุกคนวันนี้เราเลิกกองแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย เฮ้ยห้าโมงครึ่งไปเลิกกอง คัด
สวัสดีครับ
เนี่ยผมบอกมาแล้วว่าอย่าซื้ออย่าซื้อกาแฟเหี้ยเนี่ยคนขายแม่งบ้าหีไอ้เหี้ยเอ้ยมึงไปซื้อมาทำไมเนี่ยติดเลยเนี่ยอาจารย์มันต้องดมตลอดเวลาเลย ไม่ดมนะมันชักอย่างนี้ตลอดเวลาเลยเนี่ย
ไหนไม่เชื่อวะ
เนี่ยอาจารย์ดูอ่ะต้นลองดูเนี่ยอาจารย์ ไม่ดมนะ
อืม
ถ้าดมเนี่ยหยุดชักทำไมดมมาชักเลย
อืม
โอ้ยต้นเอ้ย กูละสงสารมึงจริงเลยเหี้ย เนี่ยอาจารย์
อืม
ชักอีกแล้ว เออ
อืม
ไอ้ต้น เกิดมาไม่เคยติดอะไรติดแต่หี ไอ้ต้น เออมึงชักอีกแล้ว เออ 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 ยังดมอยู่ไอ้เหี้ย เอออาจารย์ช่วยด้วยครับ เออ
แบบนี้อาการมันหนักปะ มันต้องเจอนี่
เอออาจารย์ ช่วยเพื่อนผมด้วย
เมื่อไหร่มึงจะหยุด บทกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเล่นอยู่คนเดียว เออมึงจะเฉิดฉายอยู่คนเดียวเลยอาจารย์กูไม่ได้พูดเลยเนี่ย
เฮ้ยพออะไรสัตว์เนี่ย
เออ
พูดอยู่คนเดียวเลยกูแม่งพูดไม่รู้เรื่องด้วย
เออ เออ